นักขายที่ดีต้องมี 5 อย่างนี้ ถ้าคุณขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป คุณนั้นอาจจะประสบความสำเร็จได้ยากมากๆนะครับ อันแรกก่อนเลย คุณต้องมีพลังงานของความมุ่งมั่น มีเป้าหมายที่คุณต้องการจะไป อันที่2นะครับ มีเป้าหมายแล้ว คุณจะต้องมีพลังงานของการที่จะวางแผนและลงรายละเอียด เพื่อทำให้เป้าหมายของคุณนั้นไปสู่ความสำเร็จได้ เช่นวางแผน มีกลยุทธ์ยังไง คุยกับลูกค้ารายไหนอย่างไรบ้าง อันถัดมานะครับ คุณต้องมีใจที่เปิดกว้าง ในการที่จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาหาคุณ คุณต้องเปิดกว้างในการที่จะทำงานร่วมกันกับผู้อื่น งานเล็กๆทำคนเดียวได้ อยากได้เป้าใหญ่งานใหญ่ต้องมีใจที่กว้างขึ้นในการที่จะทำงานกับคนอื่นได้ อันถัดมานะครับ คุณต้องมีความกล้านะครับ ในการที่จะเริ่มคิดลงมือทำร้องขอ ถ้าไม่มีความกล้า มันจะมาคู่กับความกลัวนะฮะ กลัวนำเสนอลูกค้า กลัวที่จะนำเสนอ กลัวที่จะขอให้ลูกค้าเซ็นสัญญา อันถัดมาถ้าคุณมีครบทั้ง 4 อย่างนี้แล้ว แต่คุณนั้นไม่ลงมือทำได้แต่มีเป้าหมาย วางแผนแล้วนิ่ง มีใจที่กว้างเฮฮา มีความกล้าทำแต่ว่าคุณนั้นไม่ได้ลงมือทำคุณนั้นก็จะไม่ได้ผลลัพธ์เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีพลังงานทั้ง 5 อย่างนี้อยู่ในตัวคุณ ลองสังเกตดูซิว่าคุณนั้นจุดไหนแข็งนะครับ จุดไหนพลังงานยังอ่อนอยู่ ลองสังเกตดูนะครับว่าใน 5 จุดนี้ คุณนั้นมีจุดไหนที่เป็นจุดแข็งของคุณ มีจุดไหนที่เป็นจุดอ่อนของคุณ คุณจะได้เน้นในการเสริมจุดอ่อนของคุณ หรือหาคนมาช่วยนะครับ เพื่อให้คุณนั้นประสบความสำเร็จกันได้ทำงานเป็นทีมสำเร็จใหญ่กว่าแน่นอน ลองดูครับ